เห็นเลย เฮานั่งอยู่หน้าเวทีเฮาก็เห็น นั่นล่ะพี่น้อง เห็นบ่ไกลบ่ไกลบ่ไกล เฮาเห็นอยู่ในสายตาเฮา ป๊าด นี่บ่น้องอุ๋งอิ๋ง ให้ออนซอนนำแน่ ให้ออนซอนนำแน่ แม่นบ่ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ FC สู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรี และมื้อนี้แม่สมศรีได้เข้าไปอ่านโพสต์โพสต์หนึ่งของบอสโจ บ่แน่ใจว่าบอสโจชื่ออิหยังเด้อค่ะ พี่น้องคะ บอสโจเพิ่นชื่ออิหยัง บ่เว้าแน่บ่ได้เด้อค่ะ เฮ็ดดีร้อยเทื่อก็บ่ส่ำคันเฮาเครียดให้เทื่อหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนพี่น้อง ขออนุญาตหา เพิ่นโพสต์ไว้เมื่อเช้านี้ เดี๋ยว โพสต์ของบอสโจโพสต์นี้มีคนกดไลค์ 14,379 พี่น้อง ยากนักที่จะรักกัน ยากนักที่จะรักกัน สู้ด้วยกันแบบหัวใจที่รักกันจริงๆ บางคนต่อหน้า บางคนต่อหน้าฮักเด้อ พร้อมสู้ไปนำกัน ลองเจ้ามาเบิง ลองเจ้าบ่มีงาน หรือมีงานพอกลางๆ เบิง โตนหนีทวนโลด หรือเจ้าดีมาร้อยเทื่อ เครียดให้เจ้าเทื่อเดียว ไปอาดหลาดก็มี อันนั้นอันนี้ ตัวสั่นบาดนี้หั้นนะ พี่น้อง หมายความว่าจั่งใด หมายความว่าจั่งใด น้อยนักน้อยหนามากที่จะสู้กับเราตามสัจจวาจา ฉะนั้นเฮ็ดให้องค์กรให้มั่นคงแล้วมาเลือกเอาไผที่มีใจกับเรา 100% จริงๆ ขนาดบางคนมาเม้นให้กำลังใจ กำลังใจนะ สู้ๆ นะ ลับหลังเว้าพื้นเฮาสยับ ป๊าด มีแบบนี้นำบ่พี่น้อง มีแบบนี้นำบ่ อู้ อู้ สุดยอดไปเลย ฉะนั้นบุญสัมพันธ์ ดวงสมพงษ์ ศีลเสมอกัน ค่อยอยู่นำกัน ฮักแพงกันด้วยใจอีหลี เข้าใจกันค่อยสิอยู่นำกันนานๆ บ่มีหยังดอก เว้าสู่ฟัง วิถีของมวลมนุษย์ วาจากะส่ำลมปาก โพสต์นี้บ่ต้องบอกค่อยสู้ๆ เพราะบ่มีหยังเว้าสู่ฟัง วิถีของมวลมนุษย์เฉยๆ จั่งซั้นค่อยสิปงติ เห็นมาคักอยู่แหม ป๊าด บอสโจหมายถึงอิหยัง บอสโจโพสต์แบบนี้ หมายถึงอิหยังพี่น้อง ผู้ใดฮู้บอกให้แหน่ ข้อยก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นหมายถึงอิหยัง ข้อยเข้าไปอ่านช่วงแรกๆ เลยที่เพิ่นโพสต์ตั้งแต่ช่วงเช้า เช้าของอังกฤษเลยค่ะ เพราะว่านี่ผ่านมา 11 ชั่วโมงแล้วของโพสต์นี้ มีการกระหน่ำคอมเมนต์ไป 740 คอมเมนต์ 84 แชร์พี่น้องคะ อยู่ใน เพจหลักของเพิ่นเลย หนุ่มโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่ยังบ่ทันได้ไปติดตาม ไปติดตามได้ ไปให้กำลังใจเพิ่นได้เด้อค่ะพี่น้อง คือแบบ เพิ่นเว้าเบิดแล้วล่ะ เพิ่นเว้าออกมาแบบแม่น คำเว้าเพิ่นแม่น เจ้าดีมาร้อยเทื่อ เครียดให้เจ้าเทื่อเดียว ไปอาดหลาด ก็มีอันอ้างนั่นอ้างนี่ สั่นตั๋วบัดนี้ แม่น คำเว้าเพิ่นนี่ ถืกใจข้อยอีหลี ถืกใจอีหลี ก็จั่งว่าคันเฮาเฮ็ดดีมา 100 เทื่อ เฮาเฮ็ดดีกับคนคนหนึ่ง 10 เทื่อ ลองเทื่อที่ 11 เฮาบ่ซอยเขา เฮาบ่เฮ็ดดีกับเขา นั่นล่ะ เขาจะบ่เคยเห็นความดีที่เฮามีให้เขามาเลยพี่น้อง อันนี้เคยเจอกับโตมา เคยเจอกับโต คือเข้าใจเลย เข้าใจ ซุมื้อนี้มีแต่ปล่อย ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ no สน no care ข้อยมีความสุขของข้อยแบบนี้ ถึงข้อยบ่มีเจ้าเข้ามาในชีวิต ข้อยก็บ่ได้รวยขึ้น ข้อยก็บ่ได้จนลง คือข้อยมีความสุขที่ข้อยเป็นของข้อยแบบนี้ คือ no สน no care บ่เอาไผ บ่เอาหมู่ บ่เอาพวก อยู่แต่กับลูกกับผัว นี่ล่ะ พี่น้อง แม่นหยังน้อนี่เนาะ แม่นหยังน้อนี่เนาะ ลองเบิ่งก่อนว่า เพิ่นบอกว่าดีก็ลองเบิ่งว่า ไลฟ์แบบนี้จะโอเคบ่ แต่สำหรับเฮาบ่ค่อย แม่สมศรีบ่ติดในการไลฟ์เป็นแนวตั้งแบบนี้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มาสัก 10-20 นาทีก็สิไป บ่ต้องอยู่นำข้อยโดนค่ะ ข้อยก็หาเพลงเบิ่ง หาเพลงเบิ่ง ป๊าด บัตร 50 บาท ป๊าด บัตร 50 บาทว่าติ ขนาดว่าบัตร 200 พี่น้องคะ คนก็ยังว่า เพิ่นก็ยังล้านแตกได้ อันนี้บัตร 50 บาท โอ้ย วาย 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 มีฮอดอันฝรั่งหนุ่มรูปหล่อเอาของขวัญไปให้อีหล่าน้อย อยู่หลังเวทีพร้อมเลยเด้อค่ะ ไปเบิ่งบ้าน